ทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดเนี่ยมันจะเกิดความเบื่อจริงค่ะ น้ำมูกไหลมันจะเกิดความเบื่อจริงค่ะมันจะรู้สึกเอ้ย มันรู้สึกเป็นภาระน่ะมันเป็นรู้สึกเหมือนเป็นงานน่ะที่ต้องทำอ่ะ กลางคืนมาต้องแบบ มานั่งสวดมนต์น่ะอะไรอย่างเงี้ยดิฉันเคยเป็น ต้องนั่งสวดมนต์บางทีแบบเหมือนที่ดิฉันพูดน่ะโอ้ยขี้เกียจสวดมนต์นอนดีกว่าหัวถึงหมอนนี่หลับไปเลยค่ะ ถ้ามีความทุกข์ถึงโอ้ยลูก <laughs> ลูกเป็นอย่างนี้ลูกเป็นอย่างนั้นขอให้ลูกผ่านปัญหานี้ไปได้ด้วยเถิดเนี่ย จะมาสวดมนต์แค่ไม่กี่ วินาทีเนาะพูดถึงนะอรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยค่ะแค่ไม่กี่วิเองเราก็แบบ ขี้เกียจตัวเป็นขนอ่ะดิฉันเองนะคะเราไม่ได้พูดถึงคนอื่นดิฉันเนี่ยเป็นตัวหนักมากเลย เป็นตัวหนักเป็นตัวขี้เกียจเป็นตัวแบบ เฮ้ยทำไมต้องสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าใครที่ ปฏิบัติ <laughs> ต้องพูดเหมือนเดิมปฏิบัติเหมือนที่ดิฉันบอกอะค่ะกินเดินนั่งนอนตั้งจิตภาวนาว่าลูกจะสวดมนต์ตลอดเวลากินเดินนั่งนอนไปไหนมาไหน ไม่ต้องเอาเป็นเอาตายหรอกขอแค่ให้มันแบบดีดขึ้นมาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆทุกครั้งที่ทำงานแล้วไม่ต้องใช้สมองในการคิดคำนวณในการ พิจารณาออกมาอะไรก็ตามคิดคำนวณออกมาเป็นเรื่องงานของเราเนี่ยเราช่วงที่เราไม่ต้องใช้สมองเนี่ย เราสามพระคาถาดีดขึ้นมาเราก็สวดไปสวดไปสวดไปไม่ว่าบทใดก็ตามนะคะดิฉันแบบ ไม่ได้ เน้นว่าคุณต้องสวดบทใดมากน้อยแค่ไหนก็ขอให้มันจิตมันจับอยู่กับบุญกุศลอนุโมทนาสาธุบุญคิดแต่เรื่องบุญคิดแต่เรื่องกุศลอะไรที่มันเป็นเรื่องโลกโลกเข้ามาแล้วก็เอ้ยขยะของจิตว่าก็พยายามไม่คิดเบนไปเรื่องอื่น คิดเรื่องงานเราเรื่อง อนุโมทนาบุญเรื่องทำบุญกุศลเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรที่คิดว่ามันไร้สาระก็สลัดมันออกไป พยายามเบนหนีนะนั่นแหละเมื่อสวดไปจนติดในจิตเนี่ยมันจะไม่คิดว่าเป็นภาระเลยนะคะคุณ <laughs> อันนี้จริงนะ มันจะมีแค่ลืมดิฉันนะเอาตัวอย่างดิฉันนะมันจะมีแค่ลืมแล้วก็แวบ แวบเนี่ยคือไม่อยากแวบนะเพราะว่าเราตั้งจิตว่าเราจะภาวนาตลอดอยู่แล้วเราไม่อยากแวบนะแต่ว่าจิตมันเร็วมากมันจะฟิบฟุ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 บคิดไปได้หลายเรื่องมากเลยใน1ชั่วโมงเนี่ยคิดแบบดีดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ย นอกจากมันแวบฉะนั้นเมื่อมันแวบบ่อยๆเนี่ยเราต้องมาตั้งจิตใหม่ตอนกลางคืนว่า ต้องบอกตัวเองว่าเอ้ยอย่าแวบบ่อยนะฉันลูกขอตั้งจิต เป็นประโยชน์ ต่อสามแดนโลกธาตุทุกขณะจิตตลอด24ชั่วโมงขอให้แสงบุญแสงบารมีผ่านตัวลูกได้ตลอดเวลา24ชั่วโมงแผ่ไปโดยอัตโนมัติ แล้ว เราตั้งจิตกับเรา แบบนี้บ่อยๆเราก็จะเริ่ม เริ่มไม่แวบบ่อยดิฉันจะเป็นช่วงหนึ่งแวบบ่อยมากเลยทั้งวันเลยบางทีแบบ ไปทั้งวันเลย <laughs> ไปทั้งวันแล้วก็รู้สึกโมโหตัวเองเพราะว่าตัวเองรู้ว่าสิ่งที่เราไปมันเป็นเรื่องไร้สาระไงคะแล้วเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะแบบนี้ก็จะมาตั้งจิตใหม่ ตอนนี้ก็พยายามตั้งจิตทุกคืนก่อนนอนแบบนี้นะคะแล้วก็เน้นว่า ใครที่สวดติดอยู่ในจิตแล้วเวลานอนปุ๊บเนี่ย หัวถึงหมอนปุ๊บเนี่ยให้ภาวนานะคะหรือว่ากำพระที่เราให้ไปกำพระแล้วก็ภาวนาแล้วจนหลับไปทุกคืนทุกคืนทุกคืนแบบนี้เนาะ จะดีมากเลย มันจะเป็นความเคยชินเวลาเราแบบ เวลาเราตกในภาวะที่แบบ ความเป็นความตายนะเราจะคิดถึง ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือพระคาถาจะดีดขึ้นมาเลยประมาณนี้เนาะนั่นแหละเป็นประโยชน์ เราจะเห็นประโยชน์มากตอนที่เราอยู่ในภาวะที่แบบ ภาวะที่อยู่ในอันตรายเหมือนดิฉันเคยเป็นละรถที่ว่ารถชนนะคะเราคิดอะไรไม่ออกเราตื้อมากแต่ว่าสิ่งที่เราดีดขึ้นมาครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถืออะไรอย่างเงี้ยขอ อาราธนาท่านแบบหรือว่าขอบารมีท่านแบบจงโปรดช่วยคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ ถ้าเราไม่เคยปฏิบัติเราจะไม่คิดเลยนะคะเราจะคิดเราจะตกอยู่ในภาวะแบบสั่นอะสั่น เราจะตกอยู่ในภาวะสั่นแล้วก็แบบกลัวอะไรจะเกิดขึ้นคิดอะไรไม่ได้ในหัววุ่นวายไปหมดเลยแต่ถ้าคนปฏิบัติเวลามีสิ่งเวลาแบบเนี้ยเราจะคิดถึงครูบาอาจารย์ที่เราเคารพที่เราสวดมนต์ภาวนาพระคาถาจะดีขึ้นมา เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย ดีค่ะสมมติเราไปไหนมาไหนเราจะปลอดภัยมากเลย อย่างว่าแหละนะคะเราแบบเป็นประโยชน์ ต่อโลกวิญญาณเขาเนี่ยจะคอยเตือนเราตลอดเวลาเทพเทวดาที่เขาแบบดูแลคุ้มครองเราเขาจะคอยเตือนเราตลอดเวลาว่า ควรไปไม่ควรไปหรือว่าบางทีทำให้เราสามารถเนี่ย เลื่อนเวลาในการไปสมมติว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีอุบัติเหตุในช่วงนี้เวลาเนี่ยเรายังสามารถเลื่อนไปได้นะถ้ามันเป็นแบบ กรรมเล็กๆนะเอาง่ายๆเนาะนั่นแหละ โอเค มันไม่ได้เป็นภาระในชีวิตนะคะถ้าใครที่แบบปฏิบัติไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยคือแบบ อะไรวะ <laughs> ไม่เห็นมีผลแล้วเลยวะอะไรเงี้ยออกไปเลยเนี่ยคือท่านบอกว่ากรรมเข้าหลวงตาท่านบอกว่ากรรมเข้า มัน จริงๆแล้วอ่ะเอาตามความคิดเลยนะคะตามความคิดของตัวดิฉันเองเลยเวลาเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีอะไรเข้ามาทดสอบเป็นระยะระยะระยะ แล้ว ถ้าเราหยุดปฏิบัติไปเลยเนี่ยคือ กรรมน่ะเขาไม่อยากให้เราแบบ มีสิ่งคุ้มครองนะเวลาเราปฏิบัติเนี่ยมันเป็นบุญของเรานะคะบุญก็จะคอยดูแลรักษาแต่ถ้าแบบ เราแบบมีจิตหันเหไปด้านอื่นแล้วไม่ทำแล้วว่าแบบเหมือนแบบไม่เห็นได้ตามที่ต้องการเลยอะไรเงี้ยบางคนจะคิดแบบนั้นเนาะ เนี่ยก็หยุดปฏิบัติไปเวลากรรมเขาเข้ามาเนี่ย ถ้าเป็นกรรมใหญ่เนี่ยเขาสามารถเอาชีวิตเราได้เลยนะคะก็คือนั่นแหละ เจ้ากรรมนายเวรอ่ะทุกคน มีเนาะแม้แต่ตัวดิฉันเองก็มีเนาะเจ้ากรรมนายเวรฉะนั้นอ่ะ เวลาถ้าเราไม่ปฏิบัติทำไม่อะไรเนี่ยเวลาเขาเข้ามาในตุ่มเดียวเนี่ยค่ะแบบ คน <laughs> เจ้ากรรมนายเวรหลายๆตนที่รออยู่ก็แบบรอซ้ำนะเอาง่ายๆนั่นแหละ จะทำให้ชีวิตเราแบบ สุดมากเลยบางทีอาจจะบางคนเนี่ยค่ะไม่ผ่านไปไม่ได้ก็เนี่ยแหละที่เห็นเราเห็นลาโลกจิตใจมันแบบ จิตใจมันอ่อนแอนะจิตใจมันไม่สามารถ ไปต่อได้อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนถ้าแบบ ช่วงไหนกรรมเข้าเยอะๆเนี่ยก็จะมีแบบเหมือนได้ยินนะว่า ฆ่าตัวตายเลยมึงทำเลยทำเลยทำเลยอะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยยิ่งสมมุติว่าเป็นสถานที่ที่เราอยู่แล้วเป็นพลังงานไม่ดีเยอะๆมีวิญญาณทับถมเยอะๆ เวลาเรา ตกในภาวะแบบเนี้ย ที่เขาเรียกดวงตกอะค่ะจริงๆแล้ว อาจจะเป็นกรรมนั่นแหละกรรม เจ้ากรรมนายเวรเราเนี่ยตามเราทันแล้วแบบจับเราได้อะไรเงี้ยเนี่ยก็จะยุให้เราทำในสิ่งที่ไม่ดีหรือว่ายุให้เราไปในสิ่ง ไปแล้วเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะถ้าสมมุติว่า เราหยุดปฏิบัติไปฉะนั้นน่ะ อยากให้ทุกคนน่ะปฏิบัติไปเรื่อยๆเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากทำบุญกุศลใหม่สร้างสมบุญกุศลของตัวเองใหม่นะคะเป็นบุญใหม่เอาง่ายๆเป็นบุญกุศลใหม่ นั่นแหละเวลาปฏิบัติไปนานๆๆเนี่ยมัน จะจับได้หมดละค่ะคลื่นพลังงานบุญคลื่นพลังงานความดี เซนส์น่ะเขาจะเรียกว่าเซนส์ใช่ไหมคะเรียกว่าเซนส์เนาะที่แบบ สามารถจับต้องได้เห็น อะไรก็สามารถแบบเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นมันจะมีปัญญานะคะจับคลื่นได้อะไรสมควรจะไปไม่สมควรกินหรืออะไรก็ตามเหมือนที่หลวงตาพูดมนุษย์ทุกคนมีเซนส์นะคะแต่ว่ามันถูกปิดด้วยทางโลกเพราะว่าเราคิดแต่ทางโลกนะง่ายคิดแต่ทางโลกคิดแต่ เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น เหมือนที่ท่านบอกแหละปฏิบัติทางธรรมรู้ทางโลกแต่ถ้าเรียนทางโลกเนี่ยไม่สามารถรู้ทางธรรมได้บางคน เรียนจบมาเป็นอะไรตำแหน่งใหญ่โตมากเลย จบสูงอ่ะแต่บางทีเขาเรื่องทางธรรมเขาอาจจะ เวลามีปัญหาเข้ามาเขาอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้แล้วก็ ทำในสิ่งที่แบบ ไม่สมควรแล้วก็ลาโลกไปอะไรเงี้ยใน อาจจะทำอะไรก็ตามที่แบบอัตวิบากตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะคือ การที่เราเรียนสูงมีความรู้มากๆใช่ว่าเราจะมีทางธรรมไม่มีความรู้ทางธรรมนะบางทีเราไม่สามารถผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้นะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อให้เราไม่ได้เรียนทางโลกสูงเยอะแยะไม่ได้จบอะไรสูงเลยจบแค่ป.4 อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนสมัยเก่าท่านก็แบบเนี่ยเห็นไหมคะที่ท่านแบบ พระ อาจารย์ที่ท่านแบบไปแล้วที่ท่านแบบปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านรู้หมดเลยสามไตรแดนโลกธาตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะการปฏิบัติทางธรรมแล้วรู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้ทางโลกรู้ทางธรรมพูดได้กับ หมดทุกอย่างอ่ะเห็นภูมิทุกภูมินะประมาณเนี้ยค่ะคือพูดแม้แต่ภาษาสัตว์ท่านก็รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย พลังงานของจิตมันเยอะมากเลยนะพูดถึงถ้าสมมติว่าเราสามารถดึงพลังงานของจิต ขึ้นมาใช้ได้เนี่ย คือฝึกจิตนะฝึกจิตแล้วจิตเราสามารถแบบ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้าฝึกได้นะคะถ้าฝึกได้ท่านบอกไปอย่างนั้นนะคะแต่ว่ามันยากนะคะ คนทุกวันนี้ยิ่งคนยุคปัจจุบันโหย วิวัฒนาการมันสูงมากเลยนะคะการที่จะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันดิฉันว่ามันยากนะเพราะว่ามันไม่เขาจะคิดว่ามันไม่สนุกมันไม่เหมือนทางโลกทางโลกมันติดแล้วมันสนุกมันเห็นอะไรแปลกใหม่แต่ว่าถ้าใครที่ปฏิบัติทางจิตได้ล้ำกว่านั้นอีกนะคะ <laughs> ล้ำกว่าทางโลกอีกนั่นแหละค่ะเหมือนที่ท่านบอกแล้วค่ะว่าไปดู นรกสวรรค์ดูภูมิต่างๆได้หมดเหมือนพระอาจารย์ที่ท่านพูดนะคะว่าท่านไป ดูตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยล้ำกว่าทางโลกอีกนะถ้าปฏิบัติได้ เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าอย่างว่าแหละเราไม่ต้องคิดถึงขนาดนั้นเราคิดแค่ว่าเรากำหนดเป้าหมายในการลาโลกว่า อย่างน้อยก็เป็นเทวดาหรอว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องลงข้างล่างไม่ต้องเวียนข้างล่างนะเอาระดับบนๆหรือว่ามนุษย์เทวดามนุษย์เทวดาประมาณนี้เนาะ นี่แหละค่ะ ก็ ให้กำลังใจหลายๆคนเนาะปฏิบัติไปเรื่อยๆนะคะ เห็นอันนู้นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆก็ดีแล้วล่ะค่ะแค่เราถ้าเราอยากรู้จริงๆเวลาเราปฏิบัติไปเราก็ตั้งจิตว่า เนี่ยถ้าได้รับบุญกุศลแล้วก็มาบอกด้วยนะคะจะได้รู้ว่าสิ่งที่ดิฉันทำไปเนี่ยมัน พวกคุณได้รับจริงๆพวกคุณถึงพวกคุณจริงๆเนี่ย เมื่อภาวนาไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่งเขาจะมาบอกเราเหมือนที่ดิฉันภาวนาตอนใหม่ๆแล้วค่ะว่าอยากรู้จังเลยว่าได้รับหรือเปล่าเนี่ยได้รับจริงไหมได้ผลจริงไหมสิ่งที่ดิฉันสวดเนี่ย เขาก็จะมาบอกเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อธิษฐานเขาก็ไม่มานะคะ เหมือนเขาได้แล้วเขาเหมือนเขาแบบ เขาได้บุญกุศลพอที่จะเปลี่ยนภูมิเขาได้แล้วเขาก็ไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ก็ ให้ทดสอบให้ทดสอบอ่ะท่านบอกว่าเวลาเราปฏิบัติไปเรื่อยๆเราต้อง ตั้งคำถามแล้วก็ทดสอบว่าจริงไหมได้ผลจริงไหม เวลาเรา ตั้งคำถามตั้งจิตใช้จิตเราเนี่ยตั้งคำถามกับสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นเนี่ยเป็นการทดสอบว่า สิ่งที่เราปฏิบัติไปมันเป็นประโยชน์จริงไหมมันเขาได้จริงไหมเขาเห็นแสงบุญแสงบารมีจากเราจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ตั้งคำถามแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ แต่ดิฉันน่ะเชื่อเพราะว่าดิฉันน่ะ เห็นตั้งแต่ ดิฉันไม่เชื่อเอาง่ายๆดิฉันครั้งแรกที่มาปฏิบัติดิฉันไม่เชื่อดิฉันก็พูดไปหมดเลยว่าเนี่ยปู่คะลูกเขาไม่เชื่อนะเจ้าคะ ลูกอยากรู้ว่า ลูกอยากได้ยินเสียงลูกอยากเห็นด้วยตาลูกอยากสัมผัสได้ด้วยความฝัน มันก็จะวนๆมาแบบนี้จนเราเริ่มเชื่อสนิทใจอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ถ้าใครที่ยังไม่สัมผัสได้มันก็อาจจะแบบ เชื่อไม่ 100% นะเข้าใจแต่ว่าไม่ต้องคิดอะไรนะคะปฏิบัติไปเรื่อยๆเป็นบุญเราเนาะ บางคนบอกว่าสงสัยว่ามันเพลินยังไงในการสวดภาวนาเนี่ย จริงๆแล้วเวลาเราภาวนาไปนานๆเราไม่คิดอะไรเลยเนี่ยค่ะคิดแค่ว่าทำบุญใหม่เนี่ย ภาวนาทุกวันทุกวันทุกวันให้มันติดอยู่ในจิตล้างถ้วยล้างชามกินข้าวดูหนังเนี่ยภาวนาไปทำสวนทำไร่ทำนาภาวนาไปเนี่ยมันจะเพลินมากเลยมันจะไม่เหนื่อย มันจะเป็นอาการเพลินเนี่ยคือจะไม่เหนื่อยเหมือนตัวเราน่ะเบาค่ะเหมือนตัว เวลาทำงานทำหนักๆเนี่ยเหมือนตัวเราเบาเหมือนเราไม่เหนื่อยเหมือนจิตเราไม่ไปจับตรงที่งานที่เราทำมันจิตอยู่มันจับอยู่กับพระคาถาที่เราภาวนาตอนนั้น มันจะเป็นเบาๆ เบาๆไม่เหนื่อยไม่หิวหิวอยู่แหละแต่มันไม่หิวมากแล้วก็กินน้อยมันจะเป็นประมาณเนี้ยเหมือนหลวงตาพูดว่าร่างกายมันเผาผลาญน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายมันเผาผลาญน้อยคือทำงานนะทำงานก็ทำไปมือทำไปภาวนาไปมือทำไปภาวนาไป ไปสังเกตดูนะคะถ้าใครอยากรู้เนี่ยต้องไปตั้งจิตแล้วก็ลองทำดูนะตอนนั้นเลยว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ยกับ แยกกายแยกจิตเนี่ย กายก็ทำอย่างอื่นไปจิตก็ภาวนาไปมันจะเป็นยังไง ทำไปนานๆจะรู้เลยว่ามันจะเป็นอาการเบาๆแบบเนี้ยคือท่านเรียกว่าเบาเนาะ ไม่เหนื่อยไม่หิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไปเพลินอะเพลินเพลินมากเลยทำงานทำการทำเสร็จไปตั้งแบบเฮ้ยทำไมมันเร็วจังเลยวะเวลาเหมือนเราจะรู้สึกว่าเวลามันเร็วทำไมทำเสร็จเร็วทำไม มันไม่เหนื่อยเลยประมาณเนี้ย เนี่ยแหละท่านเรียกว่าเพลินเนาะไปไหนมาไหนแล้วก็เพลินนะดู สิ่งรอบข้างไปแล้วก็เพลินคือ ดูเพลินๆดูผ่านๆนะบางทีจิตไม่ได้ไปจับว่าอ๋อสิ่งนั้นอยู่ตรงนั้นอ๋อสิ่งนี้อยู่ตรงนี้อ๋อบ้านคนนี้อยู่ตรงนั้น อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ไปจับมันแค่ผ่านมันแค่ผ่านแล้วก็จะตัวเองภาวนาน่ะจิตไม่ได้ไปจับอยู่ตรงสิ่งต่างๆที่เห็นแค่ผ่านไปแล้วก็ภาวนาผ่านไปภาวนาเงี้ย มันจะเพลินมันจะรู้สึกแบบ สนุกนะเอาง่ายๆยิ่งถ้าสมมติว่าตัวเองเห็นอะไรนะเห็นแสงบุญแสงบารมีอะไรอย่างเงี้ยเวลาภาวนาไป เนี่ยเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะรู้สึกโอ้มันเป็นแบบนี้นี่เองมันจะมีความเพียรมากขึ้น เพียรแบบมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ประมาณนี้เนาะคะให้กำลังใจเนาะทำไปเรื่อยๆนะคะตอนแรกอาจจะแบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอะแต่ให้เชื่อว่าบุญมีจริงกรรมมีจริงบุญมีจริงบาปบุญมีจริงเนาะนั่นแหละ สิ่งที่เราเห็นทุกๆวันนี้แหละเวลาเราเห็นคนนั้นเป็นแบบนั้นคนนี้เป็นแบบนี้ทำไมคนนั้นทำแบบนั้นแล้วได้แบบ ทำไม คนนี้มีชีวิตแบบนี้ทำไมเกิดมาแล้วแตกต่างกันทำไมบางคนเกิดมาบนกองเงินกองทองทำไมบางคนเกิดมาแล้วยากเข็ญ จังเลยที่บ้านมีแต่คนป่วยตัวเองต้องมาหาเลี้ยงคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยให้เรา เป็นสิ่ง บุญกรรมเป็นสิ่งที่เราเห็นด้วยตาจริงๆเลยไม่ต้อง อยู่ในความฝันหรือว่า ต้องอะไรเลยคือเนี่ยเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยพวกเขาเนี่ยเกิดตามบุญตามกรรมที่ทำมาเนี่ยแหละค่ะ เวลาเห็นแบบนี้ก็แบบดูแล้วก็ใช้การพิจารณาการแบบ การแยกแยะน่ะว่าอ๋อเนาะคนเราเกิดมาทำไมแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบุญเป็นกรรมที่แบบนำมาเกิดเนาะในชาติภพนี้ส่งผลในชาติภพนี้ ท่านบอกว่าเนี่ยฟังหลวงตาพูดเมื่อเช้าท่านบอกว่าใครที่ทำบ้างไม่ทำบ้างทำทำหยุดหยุดเนี่ยเพราะว่าความเชื่อไม่ถึง 100% ความเชื่อความศรัทธาไม่ถึงอะไรเงี้ย ก็คือมันเป็นก้ำกึ่งเอ้ยจริงไหมจริงไหมแต่มาถ้าสมมติว่าบางคนเนี่ยจริงไหมแต่ฉันอยากรู้จริงว่ามันจริงไหมคน กลุ่มหนึ่งจะปฏิบัติอย่างจริงจังแต่บางคนแบบเฮ้ยจริงไหมวะแต่ไม่ปฏิบัติเนี่ยมันจะแตกต่างกันระหว่างสองกลุ่มเนี่ยถ้าใครที่แบบ อยากรู้ว่าจริงไหมสิ่งที่ท่านพูดจริงไหมเขาจะลงมือปฏิบัติเนี่ยเขาจะเห็นผลว่าเออจริงแฮะเป็นแบบนี้จริงแฮะสิ่งที่หลวงตาพูด มันเป็น แบบนั้นจริงๆถ้าลงมือจริงๆเราก็จะเห็นจริงๆแต่ถ้าแบบใครที่แบบเกิดความสงสัยแต่ไม่เคยปฏิบัติเลยก็แค่ทำๆหยุดๆทำๆเล่นๆน่ะมันก็จะ เกิดความเชื่อไม่ 100% ประมาณนี้ดิฉันเข้าใจนะดิฉันเข้าใจว่าทำไมถึงแบบทำๆหยุดๆหายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อยากให้หลายๆท่านทำให้ติดในจิตเนาะ ดิฉันจะขอ ว่าให้ทำให้ติดในจิตเพราะว่ามันจะดีมากเลยเวลาเรา อยู่ในภาวะคับขันเวลาจิตเราเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะเบนกระแสเป็นแต่ถ้าแบบนั่นน่ะ ถ้าไม่เคยปฏิบัติเลยเนี่ยเราก็จะติดอยู่กับเนี่ยเวลาวินาทีสุดท้ายของชีวิตเราจะคิดแต่เรื่องทางโลก ที่ไร่ที่สวนที่นาบ้านทรัพย์สินเงินทองมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ นั่นแหละ มีป้าคนหนึ่งเนาะมีป้าคนหนึ่งบอกว่าป้าอยู่ใต้เนาะป้าบอกว่าเนี่ย น้องชายแกน่ะ น้องชายแกเนี่ยเป็นไกด์คนเป็นไกด์ภาษาฝรั่งเศสเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ย ก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยน้องชายได้เงินเดือนหลายหมื่นมากต่อเดือนเพราะว่า ไกด์ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยจะได้เงินเดือนเยอะกว่าภาษาอังกฤษเนาะ แกเลยบอกว่าเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยแกตกงานมา8เดือนแล้วแกก็ได้เงินเดือนแค่ 4,500 ต่อเดือนต้องประหยัดกินมากๆเลย และทีเนี้ยแกก็มาบ่นกับพี่สาวว่าเนี่ย โควิดทำชีวิตแกพังเนี่ยแล้วแกเหมือนแกจิตตกนะป้าบอกว่าป้าก็เลยพยายามอยากให้แกสวดมนต์ไหว้พระอยากให้แบบ ถามว่าสวดมนต์ไหว้พระแล้วมันดีไหมมันดีต่อจิตเราอะค่ะอยู่ในภาวะแบบเนี้ยทุกทั่วโลกเป็นหมดเลย อยู่ในภาวะแบบเนี้ยมันจะดีต่อจิตเรามากเลย และทีเนี้ยป้าก็เลยบอกว่า แต่ว่าน้องชายเนี่ยเขาแบบไม่ได้มีครอบครัวนะตัวคนเดียวเหมือนป้านี่แหละเขาพูดอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็เลยบอกว่าเอ๊ะป้าถ้าอย่างนั้นนะเขาก็ไม่น่าจะเดือดร้อนนะถ้าเขาได้เงินเดือนตั้งหลายหมื่นบาทก่อนหน้านั้นก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยแกเลยบอกว่าก็เพราะว่าเขาแบบ ไม่ได้ระวังในการใช้ชีวิตคิดว่าแบบ ไม่คิดนะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นเนี่ย เขาเลยบอกว่าตอนนี้จิตน้องชายนะตกอะไรเงี้ยป้าเลยบอกว่าป้าอยากให้เขาสวดมนต์อยากให้เขาดูคลิปคุณนาฏอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะ เหตุการณ์แบบนี้น่ะ มันจะเกิดขึ้นอยู่ละทยอยเกิดขึ้น หลายๆอย่างนะคะไม่ใช่เฉพาะโรคภัยไข้เจ็บมันจะหลายๆอย่างภัยพิบัติธรรมชาติ เราจะต้อง มีสติในการใช้ชีวิตเนาะ ถ้าสมมุติว่า โอเคเรามีสติในการใช้ชีวิตแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่เคยปฏิบัติ จิตเลยเนี่ยเวลามันเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยเราจะจิตตกมากเลย ต่อให้เรามีเงินสำรองอยู่แล้วนะแต่เราก็จิตตกเพราะเรา จิตเรามันจะคิดแบบตามความเป็นจริงของโลกไม่เจอมันจะไปจับเอ้ยมันกลัวไปหมดเลยมันกลัวมันจิตมันไม่มีพลังเข้มแข็งที่จะ เผชิญกับปัญหาที่เข้ามาเอาง่ายๆถ้าฉะนั้นน่ะเวลาใครที่แบบ เป็นแบบเนี้ยดิฉันน่ะกังวลมากเลยแล้วรู้สึกสงสารนะอยากให้ใครๆเนี่ยเหมือนที่เราพูดทุกครั้งทุกคลิปเนี่ยแหละค่ะอยากให้ทุกคนปฏิบัติแล้วรู้เท่าทันรู้เท่าทันจิตตัวเองรู้เท่าทัน ปลงให้เป็นเข้าใจสภาวะโลกให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าไม่ใช่เฉพาะเราเป็นไม่ใช่เฉพาะประเทศเราเป็นไม่ใช่เฉพาะฉันที่มีปัญหาทุกคนเป็นหมดเลยอยู่ที่มากน้อยขนาดไหนแล้วใครที่ได้เปรียบคือคนที่มาปฏิบัติก่อน แล้วดูจิตตัวเองรู้เท่าทันตัวเองคนนี้จะมีความสุขนะ เงินน้อยก็มีความสุขนะคะไม่จำเป็นว่าต้องมีเงินมากคือ อยู่กินเข้าใจอยู่กินใช้ชีวิตให้เป็นใช้ชีวิตเท่าที่ตัวเองทำได้หาได้อย่างเงี้ยจะมีความสุขไม่ค่อยมีความทุกข์สักเท่าไหร่เพราะว่า มันปรับเป็นอะง่ายๆมันใช้ปัญญาในการปรับในการใช้ชีวิตในการ ทำงานหรืออะไรก็ตามในครอบครัวมันจะใช้ปัญญานำเหมือนที่เราบอกแล้วค่ะมันจะคิดเป็นมองปัญหาทะลุปูโป่งเข้าใจตามโลกเข้าใจโลกตามความเป็นจริงเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หมดเลย บางคนอาจจะไม่เชื่อนะเอาง่ายๆไปปฏิบัตินะคะ บางคนอาจจะไม่เชื่อว่ามันจริงหรือเปล่าวะค่ะคุณนาฏอะไรเงี้ยมันเวอร์แบบว่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไปลองปฏิบัติท้าให้ลองถ้าใครมีปัญหาเยอะๆ3 เดือนนะคะคุณต้องเนี่ย ทำงานภาวนาทำงานภาวนาทำงานภาวนากินเดินนั่งนอนไปไหนมาไหนขึ้นรถลงเรือนั่ง กลับบ้านเดินทางกลับบ้านเนี่ย ให้คุณภาวนาดิฉันให้เวลา3 เดือน <laughs> ว่าจะเป็นยังไงบ้างทำให้จริงจังนะทำให้จริงจัง น้อยบ้างมากบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าหมายถึงว่าให้ขึ้นมาบ่อยๆเวลาว่างอย่าให้มันไปฟุ้งเรื่องอื่น เนี่ยแหละ อยากให้หลายๆท่านทำได้นะเพราะว่าในอนาคตเนี่ย มันจะเป็นโรคทางใจกันเยอะภัยพิบัติเนี่ย มันก็ใหญ่แหละแต่ว่าโรคทางใจนะไปเร็วกว่าภัยพิบัติอีกนะคะมันสมมติว่า สู้กับตัวเองไม่ไหวอะสู้กับจิตไม่ได้อะจิตด้านหนึ่งมันดึงลงให้ต่ำลงให้ มันจะบอกว่า เฮ้ยไม่เอาว่ะอยู่กับชีวิตอยู่ในโลกนี้ลำบากว่ะลาโลกดีกว่ามันจะคิดแบบเนี้ยมันจะค่อยๆดึงตัวเองให้ลงเวลามีปัญหาอะไรเข้ามากระทบเนี่ยมันจะเศร้ามากเศร้ากว่าคนอื่นนะทั่วๆไปนะคนที่จิตตกจะเป็นอาการแบบนั้นนะคะ นั่นแหละ อยากให้ปฏิบัติให้ได้เนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็พุทโธพุทโธนะคะง่ายแล้วก็เวลานอนหลับไปก็ภาวนาพุทโธพุทโธเนาะ นั่นแหละค่ะอย่างน้อยแบบ เวลาเราสมมติว่าเราหลับแล้วเราไม่ตื่นเราก็จะไปในที่ที่ดีเนาะคำสุดท้ายที่หลับไปฟึบเนี่ยก็คือพร้อมกับพุทโธหรือว่าคำภาวนาที่เรา ติดเนาะนั่นแหละค่ะ ไปดูข่าวเนาะข่าว 2-3 วันก่อนอิตาลีน้ำท่วมหนักมากเลยค่ะรถนี่ลอยไปตามน้ำ บอกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ว่าอย่างเงี้ยคือ เหมือนกับสึนามิเลยเนาะที่มันเข้าญี่ปุ่นปีนั้นที่แบบมันเข้าซัดเข้ามาแล้วแบบ ไหลเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็รถราอะไรเงี้ยเริ่มลอยไปตามน้ำแม้แต่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบการสิ่งก่อสร้างที่ไม่แข็งแรงเริ่มลอยไปกับน้ำอะไรเงี้ย พูดถึงแล้วจริงๆแล้วเวลาพวกภัยพิบัติธรรมชาติมาแต่ละครั้งนี่แบบรุนแรงนะคะกวาดไปได้เยอะมากเลย นั่นแหละ โอเคนะคะ ใครที่เข้ามาฟังใหม่ๆอาจจะแบบเห็นว่ามันยากเนาะแต่ถ้า ทำแบบที่เราบอกภาวนาให้ติดแล้วก็ตั้งจิตว่าตัวเองจะ แผ่ไปทั่วสามไตรแดนโลกธาตุเป็นประโยชน์ทั้งตัวเองและก็คนอื่น ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเมื่อพระคาถาติดในจิตแล้วมันจะดีดขึ้นมาให้เราภาวนาเอง แบบเนี้ยมันจะไม่เบื่อไม่ขี้เกียจไม่จำเป็นต้องบอกว่าเอ้ยกลับบ้านแล้วค่อยไปนั่งสวดอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นมันทำได้ตลอดเวลาเราจะไม่รู้สึกผิดเลยว่าเฮ้ยก่อนนอนไม่ได้กราบพระเลยค่ะเพราะว่าเราภาวนามาตลอดตลอดทั้งวันแล้วอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะอย่าให้